จ้า สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายพี่นี่เมียฝรั่ง nsp Channel เอ่อ ได้มาพบพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะในช่วงบ่ายๆของวันพฤหัสค่ะ เอ่อ วันสิ้นเดือนของเดือนกันยายนจ้ะพี่น้อง จ้า พี่นี่กะ สิมาเล่าประสบการณ์ ที่เกิดขึ้นกับตัวพี่นี่เองเนาะค่ะเนาะ ปัญหาของแม่ย่าเป็นปัญหาโลกแตกค่ะพี่น้องคะ แม่ย่าคนไทยกะ พี่นี่ก็บ่ใครสุงสิงดอกจ้ะพี่นี่บ่ใครสุงสิงกับผู้ใดเป็นย่าของพี่นี่พี่นี่สิบ่ใครสุงสิงแล้วบ่ใครสิไป อ่าออเซาะและชอเราะเอาอิหยังทั้งสิ้น พี่นี่สิเป็นคนแบบว่าห่างได้ก็ดีเด้อพี่น้องคะ ห่างแม่ย่าห่างได้ก็ดี อ่าถ้าเห็นกะสวัสดีกะ ถามดินฟ้าอากาศ อย่าไปเว้าเรื่องนั่นเรื่องนี้ให้ ให้กะเหยาะกะแยะเนาะค่ะเนาะ ให้ห่างได้แฮ่งดีเว้าเรื่องแม่ย่าเนาะค่ะเนาะแต่ว่าพี่นี่ก็บ่มีปัญหากับแม่ย่าคนไทยเพราะว่าพี่นี่บ่สุงสิง แต่ว่าก็ก็มีเรื่องนิดๆหน่อยๆอยู่เรื่องที่ว่าสามีป่วยที่ว่าพี่นี่บ่พาไปหาหมอนั่นล่ะนั่นล่ะค่ะครั้งแรกนั่นล่ะแม่ย่าเพิ่นซังแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ถึงขนาดกับว่า มาด่าให้พี่นี่ดอกค่ะแม่แม่ย่าคนไทยเนาะค่ะเนาะ แล้วบัดที่นี่เว้าถึงแม่ย่าแม่ย่าฝรั่งจ้ะพี่น้องค่ะแม่ย่าฝรั่ง เอ่อ เวลาอั่น พี่นี่ขึ้นไปอั่น บ้านของแม่ย่าบ้านแม่ย่าอยู่เทิงเขาเด้ค่ะอยู่หม้องเล่นสกีเนาะค่ะเนาะ พี่นี่ขึ้นไปจั่งซี้พี่นี่ก็เวลานี่ก็เพิ่นก็เชิญไปกินข้าวเนาะค่ะเนาะวันเสาร์วันศุกร์วันเสาร์จั่งซี้เพิ่นสิเชิญลูกชายเพิ่นไปกินข้าว เพิ่นก็อยากเห็นลูกเห็นเต้าอยากเห็นเห็นหน้าหลานเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นเลยเชิญขึ้นไปกินข้าวกินน้ำ พี่นี่ก็บ่มีปัญหาอิหยังเพราะว่าพี่นี่เป็นคนคล้ายๆกับว่าสิบ่ใคร่ อ่า บ่ใคร่ไปเว้าอันนั้นนี่นำย่าเป็นคนแบบว่าหลีกเลี่ยงได้ดีที่สุด เว้าถึงเรื่องอั่นไปเล่นบ้านแม่ย่าเดะนี่ แล้วก็พี่นี่อยู่คนละบ้านกับเลาก็เลยปัญหาก็เลยน้อยค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็เวลาอั่น ทำกับข้าวกับน้ำเนาะค่ะเนาะเวลาไปกินข้าวกินน้ำพี่นี่ก็สิพยายามเข้าครัวให้มากที่สุด เวลาอั่นเพิ่นเฮ็ดแนวกินพี่นี่ก็สิไปช่วยตามประเพณีของเมืองไทยที่สอนลูกเต้ามานั่นล่ะค่ะ อ่าพี่นี่ก็เข้าครัวจับนั่นจับนี่ไปหั่นนั่นหั่นนี่ให้เลาหั่นมันหั่น ผักหั่นเนื้อหั่นหยังให้เลาแล้วคันเลาสิเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ไปเตรียมของในครัวช่วยเลา แล้วก็เวลาเวลากำลังสิกินพี่นี่ก็เสิร์ฟ ก็เสิร์ฟซอยเลาจั่งซั้นจั่งซี้แล้วก็เวลากินข้าวแล้วพี่นีก็เก็บถ้วยเก็บชามมาล้างให้เลา อ่าเลาว่าบ่ต้องบ่ต้องบ่ต้องอันนั้นอันนี้มันเป็นบ้านของฉันฉันสิดูแลอันนั้นคนที่มาเยี่ยมเยือนเพิ่นว่าจั่งซี้แต่ว่าพี่นีก็ถือคติแบบว่าอั่นเข้าเมืองตาหลิ่วก็หลิ่วตาตามอ่าเอ่ออยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายประมาณจั่งซี้น่ะจ้ะพี่นีก็เข้าไปซอยเหลือเลาเลาก็ประทับใจอ่าเวลาเป็นวันเกิดวันหยังพี่นีก็สิพยายามอั่นถักผ้าค่ะพี่น้องค่ะพี่พี่นีถักผ้าปูโต๊ะให้เลางามงามสีครีมเอ่อเลามีความอั่นประทับใจในตัวของพี่นีอ่าแต่ว่าตามตามความจริงแล้วย่าผู้นี้เพิ่นบ่มักลูกไผ่เดะจ้ะเพิ่นบ่มักลูกไผ่คนไทยแต่ว่าเพิ่นบ่แสดงออก ตอนแรกแฟนนั่นแฟนไปบอกอั่นย่าว่าสิเอาเมียคนไทยเลาก็บ่พอใจปานใดแต่ว่าเลาบ่สามารถสิบอกว่า no ได้เลาบ่สามารถสิว่าอย่าเอาจั่งซั้นจั่งซี้ว่าลูกชายมักก็ก็ยอมรับในสถานการณ์แบบนั้นน่ะจ้ะพี่น้องแต่ว่าสิให้เลามักลูกไผ่คนไทยเลาบ่มักค่ะเลาบ่มักพี่นีรู้เพราะว่าสามีเว้าสู่ฟังอยู่แต่ว่าพี่นีก็อั่นก็พยายามเฮ็ดดีที่สุดสิบ่สิบ่ไปอั่นคล้ายคล้ายกับว่าอั่นกะแนะกะแหนไปทำดีอยากได้อยากได้ของตอบแทนจั่งซี้พี่นีบ่มีค่ะพี่น้องคะพี่นีบ่มีพี่นีสิสิให้ไกลไกลห่างที่สุดแต่ว่ามีเทื่อหนึ่งที่พี่นีขึ้นไปหาเลาอั่นพาลูกขึ้นไปเพราะว่าพี่นีมีใบขับขี่ใหม่ใหม่พี่นีขึ้นไปหาเลาแค่นั้นล่ะคือว่าอยากขับรถลองเบิ่งว่าขึ้นเขามันเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะพี่นีก็ไปหาย่ามีเที่ยเดียวล่ะพี่นีพาลูกไปหาย่าไปเล่นนำย่าไปกินข้าวนำย่าแต่ว่าผัวบ่ไปนำดอกจ้าผัวอั่นตอนนั้นกำลังทะเลาะกันเนาะค่ะเนาะจ้าแล้วก็แม่ย่าฝรั่งคนที่สองค่ะพี่น้องแม่ย่าฝรั่งคนที่สองอ่าพี่นีก็เฮ็ดของขวัญให้เลาแบบพี่นีมีฝีมือจักหน่อยในการอั่นในการตัดเย็บเสื้อผ้าอิหยังประมาณพี่นีถักถักคอเสื้อแล้วเฮ็ดก็เป็นชุดนอนให้เลาให้เลานุ่งอยู่บ้านเป็นเอาผ้าถุงเฮ็ดแหมค่ะพี่นีเอาผ้าถุงเฮ็ดให้เลาเนาะเอ่อถักเป็นคอเสื้อคือของคือของอั่นผู้เฒ่าบ้านเราเสื้อมักกะแลงเนาะค่ะเนาะพี่นีก็ถักเป็นชุดกระโปรงถักถักเป็นอั่นคอเสื้อแล้วเอากับเอาผ้าถุงมาเย็บลงเป็นยาวยาวคือผ้าชุดนอนค่ะพี่น้องพี่นีอั่นเฮ็ดเป็นของขวัญให้ย่าตลอดแล้วก็ตอนพี่นีมาอยู่เมืองไทย พี่นี่ก็เฮ็ดของขวัญให้เลาแบบถักเสื้อค่ะพี่น้องคะถักกระโปรงให้เลา ถักกระโปรงอันเป็นชุดแซกแหมค่ะสีครีมงามงามพี่นี่อั่น พี่นี่ตัดไปให้เลาเอ่อถักไปให้เลาถักเอาเด้อค่ะบ่ได้ซื้อพี่นี่ถักไปให้เลา อ่าเลาดีใจ ดีใจหลายแล้วก็พี่นี่พยายามเฮ็ดเฮ็ดของขวัญให้เลาแบบ แบบที่แบบว่าอั่นเฮ็ดกับมือแหมจ้ะ ทำงานเอ่อทำงานฝีมือส่งไปอ่ายามแฟนกลับไปพี่นี่ก็ส่งไปให้เลาเลาก็มีความสุขเลาก็บ่มีแบบแบบคำน้อยคำใหญ่ย่าสองคนบ่มีคำน้อยคำใหญ่จ้ะ เพราะว่า เพราะว่าลูกชายเขาเลือกแล้ว เขาก็บ่มีบ่มีอีหลีจ้ะกับกับพี่นี่บ่มีอีหลีแต่ว่าเมียฝรั่งผู้อื่นเพิ่นสิเว้าเนาะค่ะว่า อ่าแม่ผัวอั่นเป็นปัญหาโลกแตกอิหยังประมาณจั่งซี้แต่พี่นี่แม่ย่าคนไทยแม่ย่าฝรั่งสองคนก็ ก็บ่มีปัญหาอิหยัง จ้ะบ่มีปัญหาอิหยังผู้สุดท้ายแฮ่งบ่มีแรงเพราะว่าเลามีลูกชายคนเดียว เลาต้อง เลาต้องรักเราเพราะว่าลูกชายเลาเลือกแล้วเราต้องเลาต้องรักเรา แต่ว่าของขวัญต่างๆที่ที่อั่นย่าคนสุดท้ายบ่ใคร่ให้พี่นีดอกค่ะพี่นีก็ บ่บ่ใคร่แบบว่าบ่ให้ก็บ่เป็นหยัง พี่นีก็ ขอแต่ว่าย่านั่นดีนำก็พอ พี่นีก็โชคดีอยู่ที่ว่าย่าฝรั่งสองคนบ่บ่มีอคติ บ่มีอคติกับอั่นลูกไผ่คนไทยแหมค่ะพี่น้อง เราทำดี พี่นีก็ทำดี เฮ็ดให้ดีที่สุด พี่นีก็เลยได้สิ่งตอบแทนกับแม่ย่าทั้งสองคนพี่นี่พี่นี่นี่ คล้ายๆกับว่าบ่สุงสิงค่ะพี่น้อง ให้ห่างไกลที่สุด จะดีที่สุดนะแหมค่ะพี่น้อง โอเคค่ะพี่นี่เมียฝรั่ง nsp Channel ก็มาคุยเม้ามอยเรื่องแม่ย่า เป็นปัญหาโลกแตกของเมียฝรั่งที่ไปอยู่ต่างประเทศค่ะพี่น้อง พี่นี่ก็บ่เจอปัญหาหยังทั้งสิ้นกะ พี่นี่ก็โชคดีค่ะพี่น้องค่ะโอเคค่ะ เอ่อคลิปละคำค่ะพี่น้อง เหล็ก เหล็กเนาะค่ะเนาะเหล็กภาษาฝรั่งเศสว่า fer fer ค่ะพี่น้องค่ะ จ้าเมียฝรั่ง nsp Channel ก็สิได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพี่นี่แหน่เด้อค่ะพี่นี่ก็สิบ่ลืมพระคุณ เอฟ ซี ทั้งหลายที่มีความเมตตาให้ เอ่อกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่นี่เดี๋ยวนี้ก็ขึ้นสองร้อยกว่าแล้วค่ะพี่นี่ก็ขอบคุณหลายๆค่ะบ่คิดบ่ฝันว่าสิมีผู้ติดตามพี่นี่เป็น ซุมื้อเพิ่มขึ้นซุมื้อซุมื้อเนาะค่ะเนาะจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนนะคะ พี่นีไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รักทุกคนนะคะพี่นีรัก เอฟ ซี ทุกคนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย